อันนี้กอดของน้องไอนา อันนี้กอดของน้องด้วง อันนี้กอดของหมาบ๊อบ อันนี้กอดของลูกแมว อันนี้ก็ของซู อันนี้ก็ของน้ำหอม อันนี้ก็ของคุณเพชร
ไม่เอาอันเนี้ยทิ้ง ล้างตัวแป๊บ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but I bitch ain't one. ฮึบฮึบฮึบ
สอนผมมาครับ
ไม่ไม่กล้าค่อยกล้าลาบละลาบละล่วงเท่าไหร่อะครับ
เขาเขาชอบ
นี่คือใคร
เขาชอบแตะอ่างอะค่ะแบบว่าเอะอะกอดเอะอะกอดอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
ก็
เนี่ยค่ะ
ด้วยความรักนี่ครับความรักและความ
พี่ก็งงว่านี่คือใครวะ
อือหือ
คุณกวนตีนผมนะครับ คุณรุ่นพี่ด้วงผมเกลียดผมทรงนี้
อุ้ย
เกลียดมากเลยครับ โทษทีครับลำ
แทงทุกคนที่ขวางหน้า
นั่งก่อนเลย
ไม่นะ
บอกเลยใช่ไหมว่าอย่าเปลี่ยนผมถึงผมจะยาวแต่ก็มัดใจใครไม่ได้หรอก
มาได้ รอดู
ไม่ได้
ไม่จะมัด
มันไม่อยู่หรอกเชื่อ
ผมมีแค่มีแค่คุณนะที่ผมแทงเข้ามา
เหงาไหมจ้าป้า
อืม ต้องใช้กรรมอยู่ตอนเนี้ย
ยังไงคะ
ต้องอยู่คนเดียว
โอ้
ทำกับเขาไปเยอะ แต่ช่วงนี้มาไม่สบายนะ
เอาเหรอคะ
ใช่สองวันแล้วเนี่ย
มามาเวลาไหนอะคะ
เช้าเลยก็ยิงยาวถึงบ่ายอ่ะ
แสดงว่าก็จะไม่ค่อยได้เจอดิ
โอ้
เอ้ยดีแล้วกินยาแล้วก็นอนยาวๆน่าจะหายไว แล้วป้าได้เจอบ๊อบไอนาบ้างไหม อุ้ย
ไม่เลย เฮ้ยกากบาทพอดีเลยอะดูดิ นี่ อันนี้คือเป้าไง ตั้งใจ
อ๋อเหรอ เราแม่นขนาดนั้นเลยเหรอขึ้นมา
ถูก
อุ้ย แป๊บนึง ทำให้เห็น ทำให้เห็นให้ชินไปเอง โอ้ยทรงผมขัดใจว่ะ ป้าพาไปตัดผมหน่อย
แต่อารมณ์ไหนไปตอบผมยาวเนี่ย
ก็คือด้วงจะเป็นนิวด้วงไงป๊าป๊า ทำไมอ่ะ ไม่ดูโตขึ้นงั้นเหรอ
ขำว่ะ
ขำว่ะ ป๊าเลี้ยงลูกก็ต้องโตขึ้นหรือเปล่า นี่ไงได้
อะไรกอดใคร
มีคนที่อยากกอดอยู่ค่ะ
เสียใจด้วยนะว่างเปล่านะ
อุ๊ย เจ็บนะเว้ย รอก่อน เดี๋ยวไม่ว่างแล้วอีกสิบสองวัน
สุดท้ายก็กอดตัวเองสินะ
อีกไม่นานหรอก
ไม่เปล่าอะไร
ไม่บอกหรอกคุณป๊า ป๊าต้องเรียกป๊าว่าคุณได้ไหม ป๊าเวลาป๊าเรียกกับหมาป๊าเรียกว่าอะไร เธอกับเราใช่ไหม
เรียกว่าอะไรเหรอ
ใช่ เพราะว่าเคยได้ยินตอนทะเลาะกัน เรียกว่าเธอกับเรา อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า อยากเรียกเธอกับเราบ้างอะแต่ไม่เอา ถ้า คอยเธอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆคอยเธอ คอยเธอ มีความสุขกับคนที่ดี ที่ได้เจอ ที่เจอ เอาทรงธรรมดาเลยว่ะขี้เกียจคิดละ ปวดหัว คุณป้าขับรถให้คุณด้วงหน่อย
อืม
แสดงว่าวันนี้ด้วงจะไม่ได้เจอหม่าม้าเลยเหรอคะ
เจอตอนดึกแหละดึกถึงเช้าอ่ะ
ดึกเช้าเหรอ เอาไงอ่ะป๊าจะมาอีกทีตอนไหนอ่ะน้องไงอยู่รอ จะได้เจอกันครบครบ
ก็คงดึกๆเลยแหละ
ดึกๆคือกี่โมงตีสามงั้นเหรอ
อืมมาจากตีสามเป็นต้นไปอะไรเงี้ย
โอเคโอเค แต่ว่ามันจะไม่ทำให้แบบเวลาป๊าหมุนใช่ไหมอ่ะ
ก็ต้องหมุนแหละ
ไหนมีเรื่องอะไรจะเล่าไหม อยู่คนเดียวเหงาไหม น้องไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อนเลยหนู
ไม่เป็นไรชิว
แป๊บนึงออกจากร้านเหล้าก่อน แน่นะ
ๆลองดูไงเผื่อแบบจะรู้ว่าแบบเวลามาก็อยู่คนเดียวเป็นไง
จะทำได้ไหมอย่างนี้หรอ แล้วทำได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ทรมานอยู่คนเดียวสบายจะตาย เราก็คิดถึงคนที่เราคิดถึงยังไงกันล่ะ
เหรอทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มานะ
<laughs> ก็มานี่หมาม้าก็มานี่
หรอ เราอยู่คนเดียวมันไม่เท่าไหร่หรอก
เขาก็มา
แต่ว่ามัน จริงๆมันก็แค่อึดอัดเฉย
อึดอัดที่ไหน หมายถึงว่าอึดอัดที่ต้องอยู่คนเดียวเหรอคะ
ๆอืมถ้าเราอยู่คนเดียวไม่ไม่มีอะไรเลยสบายมาก
อ๋อ เข้าใจละ
มันอึดอัดตรง ตอนอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
จริงเหรอ อยู่ด้วยกันอึดอัดยังไงอะงอนเหรอ
คือเหตุ ไม่ประมาณว่าแบบ มันก็เจอกันนะแต่ว่าก็เหมือนก็เหมือนไม่เจอกันอะ แต่ไม่รู้จักกันดีกว่าเราใช้คำนี้ดีกว่า
มันทำตัวไม่ถูกเหรอคะ
ถูก คือถ้าให้เราเปลี่ยน ให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราเราทำไม่ได้อะให้ทำไง
เอางี้ป้าจอดสิ จอดเลยนี่จะนั่งคุยกันในเฟรมนี้แหละ ปล่อยฉัน เอาละ พาปาปลดทุกข์หน่อยดีกว่า ไหนเล่ามาเดี๋ยวนี้เลย คือตอนเนี้ยหลังจากที่ลดสถานะกันไปน่ะ เป็นไงบ้าง
ก็แปลกๆไง เพราะว่าเราไม่ได้ทันเตรียมตัวว่าจะต้องทำตัวยังไงถูกไหม
อืมอยู่ดีๆก็คือมามาบอกเราก็ต้องลดเลยถูกปะ
ใช่แล้วมันก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด ไอ้ตัวเขาไม่เท่าไหร่แต่ตัวเรามัน
ขวัญจุยอยู่ไหน
มันมันแค่รู้สึกแบบ
เออ นั่งเตียงอยู่ข้างล่างจ้า
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วทำตัวยังไงดี
แล้วนะตอนนี้ผ่านมาประมาณกี่วันแล้วอาทิตย์หนึ่งมั้งใช่ปะคะ
อืมประมาณ
ป้าไหวอยู่ใช่ปะ
พอไหวไหวแหละคือพยายามคิดอยู่ว่า ชดใช้กรรมชดใช้กรรมรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละ
แต่ยังไหวอยู่ใช่ปะ
บางอารมณ์มันอะทำให้ป้าแบบ อยากปลีกตัวไปอยู่คนเดียวนะบางอารมณ์มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
รู้สึกแบบนั้นเหรอเป็นเพราะว่า
อืม
ไม่เจอลูกๆหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอ่ะ เลยไม่เตรียมตัวมั้งก็เลยแบบแปลก
กอดป้าแทนเขาด้วยเขาว่าโอเค ป้าลุกขึ้นยืนหน่อยจะกอดไอนาฝากกอดค่ะ
ๆอืม
กอดป๊าแทนเค้าด้วยเค้าง่วงแล้วพี่สาว
จ้ะ
ยักษ์ อันนี้กอดของน้องไอนา อันนี้กอดของน้องด้วง อันนี้กอดของหมาบ๊อบ อันนี้กอดของลูกแมว อันนี้กอดของซู อันนี้กอดของน้ำหอม อันนี้กอดของคุณเพชร
ไม่เอาอันเนี้ยทิ้ง โดดลงน้ำมึงไป
ไม่ไม่เนียนไม่ไม่เนียนไม่เนียนไม่
เมื่อกี้ก่อนใครนะ
โอ้ยนั่นปลาอะไรนั่นน่ะ
ไม่ก่อนใครนะเมื่อกี้เนี่ย คุณเพชรใช่ปะ
ฮะ
ล้างตัวแป๊บ
ไม่ไม่เนียนตรงไหนวะ แม่งไม่เนียนตรงไหนวะเอาปากกามาวงดิ ไม่เนียนหรอ ก็เนียนปะวะใส่กินน้ำยาปรับผ้านุ่มฉุนกึก
เออค่อยโล่งขึ้นมาหน่อย
เอาไงต่อ อ่ะไม่เอาเลยอ่ะเพื่อนร่วงอะ
ไม่หรอกก็แค่ใช้เวลานิดนึง
ค่อยๆปรับไปโอเคไหม
มันมันเป็นวิธีการปรับที่แบบหักดิบไงมันก็เลยแบบ แล้วมันเป็นอย่างไงมาก็ สักพักกันนะที่แบบว่า มันก็จะมาตอนที่แบบ กลางวันอย่างเงี้ยตอนเช้าใช่ปะ
ค่ะ
แล้วตอนเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะไปพัก เป็นอย่างเงี้ยมามาหลายวันแล้วแหละเลยทำไมบางอารมณ์มันก็คิดว่าแบบ ไม่ต้องอยู่ก็ได้วะอะไรเงี้ยเราจะไม่ต้องมาแบบ เจตนาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเจตนาแบบว่ามันจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
จะบอกว่าอย่าไปคิดมากก็ไม่ได้นะมันก็คิดแหละ
เข้าใจมันก็ต้องคิดแหละใช่ปะล่ะอยู่ดีเราแบบเออเดี๋ยวเนี้ย แค่ พยายามแบบ ไม่อยากให้กระทบงาน
อืม แล้วทำไงอ่ะ
ทำใจไง
ไม่เลยที่บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ต้องมาก็ได้นะก็ลุงก็ยังอยากเจอป๊าอยู่นะเข้าใจไหม
ไม่ก็ไม่ได้แบบว่า หายไปซะหน่อยอยากออกจากนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปแบบ ปลีกวิเวกคนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยได้หมดเลยนะป๊าเอาเป็นว่า คืออยู่แบบไหนแล้วสบายใจก็อยู่อ่ะมันไม่น่าจะมีปัญหาเลยหรือเปล่า ป๊าอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจป๊าอย่าแคร์คนอื่นเยอะนะว่าแคร์ตัวเองเยอะๆนะเข้าใจปะ
ไม่คือปกติเราก็ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนเข้าใจปะ
เข้าใจ
อืมไปไหนไปกัน ตอนมาก็แบบ ออกไปประชาชนใช่ไหม
อืม
ป้าก็เราจบหมอออกมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาแบบอยู่คนเดียว
ถ้าเอาตรงๆตอนนี้มันก็ไม่ไม่ได้สถานะเหมือนเดิมใช่ไหมป๊าก็ลองโฟกัสที่ตัวเอง
ใช่
หนักๆเลยอ่ะเข้าใจปะ
คือต้องโฟกัสแหละแต่แค่ตอนนี้มันยังแปลกๆเฉยๆไงคือระยะเวลาแบบเป็นปีอะที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมปีหกเดือนค่ะขออนุญาตยกมือ
ก็เลยแปลกๆไงเข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
แต่ใจหนึ่งก็โอเคนะ เพราะว่า มาเขาสบายใจขึ้นเยอะแล้วก็ ดูแบบมีมีดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม
มีความสุขเหรอกับการทำงานเหรอ
มันก็ดีอย่างอะผมเป็นความรู้สึกของป้าเฉยที่มันรู้สึกแบบแปลกๆเฉยๆอ่ะ
ยังช็อกอยู่เหรอ
อืมประมาณนั้นมันยังแบบ ช็อกอยู่แหละมันก็เลยต้องใช้เวลา
ป๊าสิ่งสำคัญเลยคือป๊าต้อง ป๊าต้องตระหนักรู้ไว้นะว่าลูกๆแบบป๊าเป็นที่รักอะเข้าใจปะ
เข้าใจนี่รู้รู้อยู่แล้ว
รักและสำคัญ
เด็กๆป้าก็ เด็กๆสำหรับป้ามันก็สำคัญทุกคนอ่ะ
ใช่แล้วป๊าก็เป็นคนสำคัญคนนึงเข้าใจไหม เข้าใจไหมตอบมาจ้องตาแล้วพูด
อืม
อืม คุณเพชรก็เหมือนกัน แต่ป๊าก็สำคัญเหมือนกันไอ้บ๊อบก็เหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ
ไอ้นาด้วย ลูกแมวอีกคิดถึงคิดถึงลูกแมวเนาะไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วย
ก็คือแบบ จริงๆไอ้ความคิดที่จะออกไปเป็นประชาชนหรือว่าไปอยู่คนเดียววิเวกอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างนะ
น่าสนใจค่ะเนียนไปเนียนไป
จะได้ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องแบบใครรู้อะ
ทำอะไร
ประชาชนเหมือนกันด้วย น่าจะได้อยู่นะเอาจริงๆอะ
เหมือนกับไอ้บ๊อบเหรอแต่ไอ้บ๊อบมันอยู่บีซีนะป๊า
อืม น่าสนใจน่าสนใจ
เอ้ยแต่ว่าถ้าถ้าป๊าไปเป็นประชาชนถ้าป๊าสบายใจได้ฟาร์มได้อะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มเป็นเพื่อนดีกว่า
เออ อุ้มประชาชนแต่มันก็แบบน่าจะโอเคอยู่นะน่าจะไม่มีอะไรเสียหายเยอะ
อืม ป๊าก็อย่าไปทำรุนแรงอะไรเลยเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าล่าสุดเจอมาม่าเมื่อไหร่เหรอคะ
ล่าสุดเหรอเมื่อวานตอนเย็น
แล้วคือยังไงได้อยู่ด้วยกันไหมได้คุยกันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยครับเพราะว่าต้องทำงานไงต่างคนต่างทำงาน
ป๊านะ
ต้องซีเรียสนะเรื่องป้าหรือก็ความรู้สึกเล็กๆน้อย
คือมันไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่มันเป็นห่วงป๊านึกออกไหม แบบเอาแค่ว่าป๊ายังรู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนสำคัญนี่คือข้อที่หนึ่ง ถึงจะแยกหรือว่าไม่แยกเหมือนเมอริเดียนที่ป๊าเคยพูดอะว่าแบบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ก็เป็นครอบครัวอยู่ดีถูกปะ
อืม
อยากยืนยันว่าป๊าเป็นคนที่สำคัญอยู่ทุกคนในครอบครัวสำคัญเสมอก็เป็นห่วงแค่เรื่องว่า ป๊าอยู่คนเดียวได้ไหม โอเคหรือเปล่าเจ็บไหมเพราะว่า ลูกก็พอเข้าใจนึกออกหมายถึงว่าเวลาเห็นเขาอยู่โดยที่ไม่มีเราแล้วเขาก็ โอเคอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าป๊าจะรู้สึกดีที่มาดูโอเคหรือรู้สึกแย่ที่ นึกออกใช่ปะ
อืมต้องดีดิ
ก็ถ้าดีก็โอเค ป๊าก็ยังสำคัญเหมือนเดิมนั่นแหละ สำคัญสำหรับด้วงแล้วก็สำคัญสำคัญสำหรับเพื่อนด้วงด้วย
วนวนไปแก
วนอะไรหรอคะยังไม่ทันได้พูดอะไรถึงเขาเลยทักกันนิดนึงก็ไม่มีเลยเออ ป๊าไม่จบโลนะ
จบทำไมอ่ะ
โอเค แล้วในอนาคตป๊ามองว่าไงหรือว่าปรับตัวเอาแค่วันนี้วันพรุ่งนี้ก่อน
ก็เห็นทุกวันนี้แบบเขาโอเคมีความสุขก็โอเคแล้วอะ
เก่งมากน่ารักนะเนี่ยอย่าลืมนะว่าตัวเองต้องโอเคด้วยนะ ลูกเป็นห่วงทั้งคู่นะเข้าใจไหมป๊าเอารถไปเก็บเพอวาดมันจะดีแล้วนี่ ไปแล้วส้มชมพูหนึ่งที่ค่ะ ปฏิบัติ ฟังอังสัมเพอฟังอังสะเพิง
ต้องรถสภาไปรับ
อ่าป้าต้องเบิกรถมันสินะ
ใช่ใช่
ฮึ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  And then you're walking in the park to go down on me
ตรงนี้ใช่ปะ
โชว์ไปที หอมจังเลย ฉันบริสุทธิ์ใจ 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 ฉันไม่ได้ทำ โอ๊ยเจ็บนะ ป้า
เห็นไหมบอกแล้วว่าที่ตรงนี้มันไม่ดี
ป๊าป๊าทำทำไมอะไรป๊าป๊าเป็นคนที่ทำร้ายร่วง
เห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่คนนั้นเขาไม่เคยทำร้ายร่วง แต่ป๊าป๊าทำร้ายจนร่วงเจ็บเป็นแผล
เขารู้ล่วงหน้า
ไม่ระดับสาม
เขารู้ล่วงหน้าว่าตรงนี้จะมีไฟลุก ทุกอย่างมันเป็นการจัดฉาก
ไม่จริงค่ะ มันเป็นกลิ่นที่น่ารักมากและป๊าป๊าไม่สมควรจะไปเผา
กลิ่นไหม้อะนะกลิ่นน้ำมันไหม้อะเหรอ
ไม่ใช่กลิ่นไหม้เป็นกลิ่น น้ำยาปรับผ้านมมานี่มากอดก่อนอันนี้ของด้วง รักและสำคัญเหมือนเดิมเข้าใจหรือเปล่า
จ้ะ
อันนี้ของคุณเพชร ไปไปสิไปไปไป ปิ๊งปิ๊งนะ